อำนาจเจริญครับได้มีการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนครับ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญได้นำส่วนราชการในจังหวัดอำนาจเจริญ ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ตามโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน ณ วิทยาลัยเทคนิคหัวตะพาน บ้านโคกเลาะตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีนางอุไร รัตน์นะครับ นายน้อยสุวรรณ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอำนาจเจริญ นายเทพรัตน์ ตันตยานนท์ ปลัดจังหวัดอำนาจเจริญ นายประหยัดคุณมี นายอำเภอหัวตะพาน หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อรับทราบปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ และบูรณาการให้เกิดการมีส่วนร่วม ในการแก้ไขปัญหาและตอบสนองความต้องการให้แก่พี่น้องประชาชน อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนนำหน่วยบริการภาครัฐและก็ภาคเอกชน ให้บริการประชาชน ซึ่งมีกิจกรรมพิธีเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ พิธีเปิดโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน โดยมีการมอบทุนการศึกษา มอบเงินสงเคราะห์เด็กยากจน มอบเวชภัณฑ์แก่กลุ่มเกษตรผู้เลี้ยงสัตว์ มอบทุนยังชีพให้แก่ประชาชน ให้กับมอบพันธุ์ปลานะครับให้กับผู้นำชุมชน ไปปล่อยในหนองน้ำสาธารณะ และการออกหน่วยบริการของส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนต่างๆ ทางแนะนำให้คำปรึกษา เพื่อให้การซอยเหลือประชาชน เช่น การออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ การเฮ็ดบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่ บริการการฉีดวัคซีน เฮ็ดหมันสุนัขและก็แมวฟรี การแนะนำอาชีพ รับปรึกษาปัญหาด้านการเกษตร แจกพันธุ์ไม้ เปิดศูนย์ดำรงธรรมเคลื่อนที่ รับการเรียกร้องจากประชาชน ให้และก็ให้บริการทะเบียนตลาดนัดแก้หนี้เป็นต้นครับ รวมถึงการจำหน่ายสินค้าราคาถูก สินค้าทางการเกษตร สินค้าโอท็อปของประชาชนในพื้นที่อีกด้วย โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้เยี่ยมชมการให้บริการประชาชนของหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ ภาคเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ เพื่อให้กำลังใจและพบปะกับพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ครับการเข้าพิธีการตามโครงการในช่วงเช้า ได้มีการจัดเวทีเสวนาปัญหาความต้องการของชุมชน โดยได้เปิดโอกาสให้หัวหน้าส่วนราชการ ให้ผู้บริหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้อง ได้ตอบข้อซักถามกับผู้นำชุมชนในพื้นที่ ที่นำปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ที่ร้องเรียนมานะครับมานำเสนอในเวทีเสวนาแห่งนี้ เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันนั่นเองครับ